เคล็ดลับที่เฮ็ดให้คนเกิดวันจันทร์ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ที่คนเกิดวันจันทร์บ่เคยฮู้มาก่อน ถ้าคนเกิดวันจันทร์ได้รับฟังคลิปนี้แล้ว ถือว่าโชคดี และไผก็ตามที่เกิดในวันจันทร์ บ่ว่าจะเป็นหมู่ เพื่อน หรือแฟน จงแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เกิดในวันเหล่านั้น เพราะสิ่งที่คนวันจันทร์จะได้รับ หลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือ ท่านจะได้ล่วงฮู้ถึงเคล็ดลับ ในการเสริมบุญสร้างบารมีให้ตัวเอง ที่จะเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐี สิ่งที่เคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ก่อนหน้านี้ บ่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน และทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ รับรองได้เลยว่า จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ชีวิตเคยติดๆขัดๆ เฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็บ่ขึ้นบ่เกิน ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ รับรองและการันตีได้เลยว่า ชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็นอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าท่านคนใดที่เกิดในวันจันทร์ ฟังคลิปนี้จบ ถือว่ามีบุญบารมีอันใหญ่หลวง เพราะดวงชะตาของตัวท่านเองนั้น จะหวิดพ้นจากความทุกข์ยากทั้งหลายทั้งปวง ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เฮ็ดให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังคำทำนายดวงชะตา ตำราโบราณโหราศาสตร์ ฝากทุกท่านกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นการเปิดดวง เปิดทรัพย์รับโชค และเพื่อที่จะบ่พลาดคำทำนายดวงชะตาใหม่ๆ ทางช่องของพวกเฮา เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ในสมัยโบราณได้กล่าวไว้ว่า คนที่เกิดในวันจันทร์นั้น บ่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ชาติกำเนิดจุติมาจากนครนคราช คนที่เกิดในวันจันทร์ จุดเด่นที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดก็คือ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัว และมีอานุภาพ หรือมีเดช เป็นคนที่มีความสามารถในการเจรจา ฮู้จักใช้ถ้อยคำที่เฮ็ดให้คนอื่นหลงใหลได้เช่นเดียวกัน จึงเป็นที่มาที่เฮ็ดให้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูและฮักแพงเหมือนลูกเหมือนหลาน คนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ลักษณะส่วนใหญ่แล้ว เป็นคนที่รอบคอบ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้การอุปถัมภ์ค้ำชู เฮ็ดให้ชีวิตประสบผลสำเร็จ และร่ำรวย ชีวิตจะได้เป็นใหญ่เป็นโต เพราะเป็นคนที่ตั้งใจในการเฮ็ดงานอย่างจริงจัง คนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ถ้าได้รับมอบหมายงานให้แล้ว ก็จะเฮ็ดงานนั้นให้ประสบผลสำเร็จ และลุล่วงไปด้วยดี เฮ็ดให้ชีวิตได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนที่เกิดในวันจันทร์ จึงเหมาะที่สุด ที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคน คนเกิดในวันนี้ มักจะคบหาคนที่มีฐานะดีกว่าตนเอง หรือฉลาดและเก่งกว่าตนเองอยู่เสมอ คนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ชีวิตตอนยังน้อย อาจจะได้พบกับความทุกข์ยากลำบาก เนื่องจากฐานะทางด้านครอบครัว ของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ก็บ่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยมาก่อน จึงเฮ็ดให้ชีวิตต้องได้ดิ้นรนและต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตนเอง และครอบครัว จึงเฮ็ดให้คนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ฮู้วิชาในการต่อสู้ชีวิต มาตั้งแต่น้อยเยาว์วัย จึงเฮ็ดให้ชีวิตได้เปรียบ กว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ คนที่เกิดในวันจันทร์ เป็นคนที่ดุหมั่นขยันเพียร และเป็นคนที่หนักเบาเอาสู้ ตอนยังน้อยอาจจะได้พลัดพราก หรืออยู่ห่างไกลจากพ่อแม่ หรืออาจจะสนิทกับปู่ย่าตายาย หรือญาติพี่น้องหลายกว่าพ่อแม่ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ตอนยังน้อยอาจจะทุกข์ยากลำบาก แต่พอเมื่อชีวิตก้าวขึ้นมาสู่วัยกลางคน ดวงชะตาจะพลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เพราะความสามารถของตนเองเป็นหลัก แต่คนที่เกิดในวันจันทร์นั้น มีดวงชะตาฮวงจุ้ย เป็นคนที่มีองค์อยู่ในตัว เป็นคนที่มีดวงมหาโภคทรัพย์ ในเรื่องของเงินเงินทองทอง ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ดวงชะตามีโอกาสสูง ที่จะประสบผลสำเร็จและร่ำรวย แต่อายุยังน้อย กว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น เป็นคนที่มีหัวการค้ามาแต่ยังน้อย และเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม มีไหวพริบเอาตัวรอดได้อยู่เสมอ แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่าง ที่ขัดขวางชีวิต ของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น เฮ็ดให้ชีวิตติดๆขัดๆ เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นบ่เกิน ทั้งๆคนเกิดวันจันทร์ มีโอกาสสูง ที่จะประสบผลสำเร็จ และร่ำรวยแต่อายุยังน้อย ดังนั้น ทางช่องมหารวย จึงได้นำเอาเคล็ดลับ ที่เฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์ ร่ำรวยแต่อายุยังน้อยมาฝาก และนี่คือ 4 เคล็ดลับ ที่เฮ็ดให้คนเกิดวันจันทร์ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อายุยังน้อย ที่คนเกิดวันจันทร์ บ่เคยฮู้มาก่อน เมื่อได้ล่วงฮู้ถึงเคล็ดลับนี้แล้ว จะเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยอย่างเห็นทันตา และชีวิตจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ ถ้าเฮ็ดได้ใน 4 ข้อต่อไปนี้ ชีวิตเมื่อเฮ็ดหยัง ทำหยังลงไป ก็จะเจริญรุ่งเรือง ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เฮ็ดให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในตระกูล เงินทองจะไหลมาเทมา แบบบ่คาดคิดคาดฝันเอามาก่อน ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลย เคล็ดลับข้อที่ 1 ก็คือ การขอขมาจากพ่อและแม่ พระพุทธเจ้าเคยได้กล่าวไว้ว่า พ่อและแม่นั้น หรือบิดามารดา เปรียบเสมือนพระอรหันต์ เป็นผู้มีอุปการี และคอยเกื้อหนุนเฮา และกรรมนั่นเองที่ผูกพัน ที่เฮ็ดให้เฮากลายเป็นพ่อแม่ลูกกัน และไผก็ตามที่มักเถียงพ่อแม่ เฮ็ดให้พ่อแม่ต้องสะเทือนใจ เฮ็ดให้พ่อแม่ต้องฮ้องไห้ บ่ดูแลพ่อแม่ สร้างแต่ปัญหาให้พ่อแม่ต้องตามแก้ไข ขโมยของพ่อแม่ ด่าว่าพ่อแม่ ทำร้ายร่างกายและจิตใจพ่อแม่ เห็นคนอื่นดีกว่าพ่อแม่ ประพฤติตัวเฮ็ดให้พ่อแม่ต้องอับอายเป็นต้น ดังนั้นการขออโหสิกรรม บ่ว่าจะเป็นล้างเท้าให้พ่อแม่ เพราะเป็นการแสดงถึงความกตัญญูฮู้บุญคุณอันสูงสุด บางคนแล้วเมื่อชีวิตติดๆขัดๆ ก็มักจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งไกลบ้านไกลเฮือน แต่ลืมไปว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นก็คือ การขอขมาพ่อแม่ หรือขอพรจากพ่อแม่ที่อยู่ใกล้ตัวเฮานั่นเอง ซึ่งอาจจะเฮ็ดให้กรรมเบาบางลง และเฮ็ดให้ชีวิตที่เคยติดๆขัดๆนั้น กลับกลายมาเป็นความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ชีวิต ค้าขาย หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เงินทองจะไหลมาเทมา เฮ็ดให้ชีวิตโชคดี วิธีขอขมาพ่อแม่ มีดังนี้ นำเอาเทียนห้าคู่ และพวงมาลัยมะลิหนึ่งพวง กราบเท้าพ่อแม่ 3 บาท แล้วกล่าวคำว่า กายะกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง ข้าพเจ้า และพร้อมบอกนามสกุล กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยเฮ็ดผิดพลาดมาแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติที่เคยเฮ็ดบ่ดีต่อพ่อและแม่ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดี ขอให้พ่อแม่จงอโหสิกรรมให้แก่ลูกด้วยเถิน แล้วกราบเท้าพ่อแม่สามครั้ง เคล็ดลับข้อที่สองก็คือ การฮักษาศีลห้า บุญเก่าเทวดาจะส่งเสริมให้แก่ชีวิตของคนที่ฮักษาศีลห้า ให้พบพ้อแต่ความเจริญรุ่งเรือง เฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็จะมีแต่ความโชคดีเข้ามาหา เฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง และมีเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษาคุ้มครอง เฮ็ดให้ชีวิตคลาดแคล้วจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง การฮักษาศีลห้านั้น บางคนอาจจะเฮ็ดได้หมดทั้งห้าข้อ แต่บางคนอาจเฮ็ดบ่ได้ แต่เคล็ดลับก็คือ ในทุกๆวันศีล ให้ละเว้นสิ่งที่ผิดศีล และฮักษาให้ครบทั้งห้าข้อ เพราะในทุกๆวันศีลนั้น จะมีเทพเทวดาทั้งห้าองค์ ลงมากวดเบิ่งโลกมนุษย์ คนที่เฮ็ดผิดศีล และศีลทั้งห้าข้อมีดังนี้ 1. เว้นจากการฆ่า หรือการทำลายร่างกาย 2. เว้นจากการขโมย หรือการเอาของคนอื่นมาเป็นของตนเอง 3. การประพฤติผิดในกาม การนอกใจคู่ฮัก และคู่ครอง 4. เว้นจากการเว้าตั๋วหลอกลวง 5. เว้นจากการกินสิ่งของที่มึนเมา เคล็ดลับข้อที่สามก็คือ ก่อนจะนอนในทุกๆคืน ให้ไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำ เคล็ดลับในข้อนี้ ท่านอาจจะฮู้ตัว หรือบ่ฮู้ตัวก็ตาม อาจจะเคยเฮ็ด หรือบ่เคยเฮ็ดมาก่อนก็ตาม ถ้าไผได้ล่วงฮู้ถึงเคล็ดลับนี้ จะเฮ็ดให้ชีวิตโชคดีกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆ ขอย้ำว่าจะเฮ็ดให้ชีวิตโชคดีกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆ เคล็ดลับในข้อนี้ก็คือ การไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน สิ่งที่เฮ็ดให้คนคนหนึ่งโชคดีก็คือ การไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน เพราะจะมีเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอำนวยโชควาสนา เฮ็ดให้เกิดคำว่า ดวงดี โชคดี มีวาสนา เคล็ดลับในข้อนี้ก็คือ จะเฮ็ดให้ชีวิตพลิกผันในชั่วข้ามคืนเลยก็เป็นได้ จะเฮ็ดให้ชีวิตพลิกผันจากหลังมือเป็นฝ่ามือ เพราะจะเฮ็ดให้ดวงชะตามีโอกาสสูงที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถึงว่าตัวท่านเองนั้นจะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดี เฮ็ดให้ชีวิตได้นอนนับเงินแสนเงินล้านในชั่วข้ามคืน เฮ็ดให้ความทุกข์หายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เคล็ดลับในการสวดมนต์ก็คือ ตั้งนะโมสามจบ สวดอิติปิโสสามจบ แผ่เมตตา แล้วนั่งสมาธิ หลังจากนั้นให้กล่าวคำว่า ข้าพเจ้าขอระนึกถึงบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าเคยเฮ็ดมาแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ หากเทวดาตนใด หรือเทพเทวดาตนใด พญานาคตนใด ดวงจิตวิญญาณตนใด ที่เคยเห็นข้าพเจ้าได้เฮ็ดคุณงามความดี แต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ไปจนถึงอนาคตชาติ ให้น้อมนำเอาบุญนั้น หรือกุศลนั้น มาเป็นคารวะปัจจัย ในภพนี้ชาตินี้ด้วยเทอญ แล้วกล่าวคำว่า สาธุ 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 เคล็ดลับในข้อที่สี่ก็คือ การให้ทาน สิ่งหนึ่งที่เฮ็ดให้คนธรรมดากลายเป็นคนร่ำรวย ทรัพย์สินและเงินทอง และมีชื่อเสียงอันโด่งดังนั่นก็คือ การให้ทาน การให้ทานนั้น หลายๆ คนอาจจะบ่เข้าใจ หรือเข้าใจผิด และคิดว่าเฮาต้องเป็นคนรวยเสียก่อน จึงจะให้ทานได้ การคิดแบบนั้นถือว่าผิด การให้ทานในที่นี้ก็คือ การให้ในสิ่งที่เฮามี อย่างเช่น การให้ความรู้ การให้ความช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่าเฮา การให้ชีวิตคนที่ทุกข์ยากลำบาก อย่างเช่น การบริจาคเลือด หรือการให้สิ่งของอื่นๆ เป็นต้น บุญกุศลส่วนนี้ที่เฮาเฮ็ด จะเฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้นแบบก้าวกระโดด เฮ็ดให้ชีวิตโชคดีในการหาเงินหาทองแบบเพิ่มทวี ท่านอาจจะฮู้ตัว หรือบ่ฮู้ตัวก็ตาม เพราะบุญที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นนั้น ในเวลาที่ตัวท่านเองตกทุกข์ได้ยาก ก็จะมีคนอื่นเข้ามาช่วยเหลือท่านเช่นเดียวกัน ไผที่ฟังจบแล้ว พิมพ์คำว่าสาธุ และเขียนในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ แล้วชีวิตท่านจะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน